สนับสนุนโดย True องค์กรดิจิทัล คุณภาพมาตรฐานสากล การันตีด้วย APQO และ ESQR
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสุขหยุดโรค รายการที่จะมากระตุ้นต่อมความสุขเพื่อหยุดโรคร้าย พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 กับเรื่องราวที่น่าสนใจด้านสุขภาพสำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรนำเสนอบ้าง ติดตามพร้อมๆกันจากช่วงสิ่งที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ค่ะ เผยเคล็ดลับการกินสำหรับผู้สูงวัยห่างไกลโรคในช่วงหน้าฝนส่องนวัตกรรมการรักษาโรคทางจิตเวชผ่านศูนย์นวัตกรรมและการเรียนรู้สมองจิตใจครบวงจร ปวดเรื้อรังบริเวณข้อมือซออาการโรคเดอกาแวงโรคยอดฮิตชาวออฟฟิศใช้งานมือหนัก หลังจากที่ได้ชมภาพรวมของรายการในวันนี้แล้วว่าจะนำเสนออะไรบ้างนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกเลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้แน่นอนนะคะ จะมีทั้งไวรัสจะมีทั้งความชื้นเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นบรรดาผู้สูงอายุจึงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ โรคอะไรบ้างที่จะส่งผลกระทบกับผู้สูงอายุในช่วงหน้าฝน รวมถึงจะมีวิธีการในการดูแลป้องกันตนเองให้ปลอดภัยห่างไกลโรคอย่างไร วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเพื่อขอความรู้กันค่ะ กับศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐอัศสันตชัย ท่านเป็นนายกสมาคมพฤฒศาสตร์ และเวชศาสตร์ผู้สูงอายุไทย ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในช่วงหน้าฝนมีโรคอะไรบ้างเหรอคะ
ก็อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับนะฮะกลุ่มแรกคือเรื่องเกี่ยวกับโรคติดเชื้อนะครับนะฮะกลุ่มที่2คือโรคที่เกี่ยวกับไม่ติดเชื้อเช่นโรคภูมิแพ้นะครับ
ค่ะ
ก็ โรคติดเชื้อนะครับนะก็คงแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่มากับอากาศทางเดินหายใจนะครับนะฮะก็ช่วงนี้ก็ท็อปฮิตนะครับคือเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ นะครับซึ่งจะมากับเดือนมิถุนายนนี่นะครับนะฮะก็กรกฎาคมเพราะว่าฝนมานะครับนะฮะ ก็จะมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับนะฮะซึ่ง อาการมันก็จะคาบเกี่ยวกับโรคโควิดเหมือนกันนะครับนะฮะ
ค่ะ
โรคติดเชื้ออื่นๆที่เป็นพวกไวรัสอื่นๆแต่ว่าอาจจะไม่สำคัญเท่ากับไข้หวัดใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุตอนนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
อันที่หนึ่งนะครับนะฮะก็คือรักษาอุณหภูมิร่างกายให้ อบอุ่นอยู่เสมอนะครับนะฮะ อย่าให้โดนอากาศเย็นๆนะครับโดยเฉพาะที่มันเปลี่ยนจากร้อนมาเย็นกระทันหันนะครับแล้วก็ ช่วงที่ฝนตกก็พยายามอยู่แต่ในร่มนะครับอย่าไปตากฝนอันนี้สำคัญนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันถัดมาครับก็คือต้องนอนให้พอนะครับนะฮะ ถ้านอนไม่พอร่างกายก็ไม่แข็งแรงครับนะฮะ แล้วก็อันที่3เลยครับก็คือเรื่องของอาหารนะครับนะฮะก็ต้องทานอาหารให้หลากหลายนะครับนะฮะทีนี้เรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าผู้สูงอายุนี่ก็จะไม่เหมือนผู้ป่วยทั่วไปที่ไม่มีฟันเคี้ยวได้ดีนะครับนะฮะ
อา
ก็จะทานอาหารซ้ำๆซากๆนะครับนะ
เพราะฉะนั้นอาหารอะไรบ้างที่ผู้สูงอายุควรจะรับประทานเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็
ก็
ป้องกันตนเองไม่ให้เป็นโรคในช่วงหน้าฝนนะคะแนะนำได้ไหมคะคุณหมอ
อาหารที่เรารู้จักกันดีครับคือไอ้ความหลากหลายก็คืออาหาร5หมู่เช่นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะครับนะฮะ ไขมันบ้างนะครับนะแล้วก็มีเกลือแร่นะครับ แล้วก็อีกสำคัญครับที่คนลืมไปเลยนะคือน้ำครับ ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องการน้ำนะครับมากกว่าผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับ
อาหารที่ควรจะเน้นเป็นพิเศษจริงๆเลยมีด้วยไหมคะ
ขาดบ่อยๆครับคือเรื่องโปรตีน นะครับนะฮะ
อืม
โปรตีนเนี่ยจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ โปรตีนนี่ก็ต้องการอย่างน้อยสักวันละ1กรัมต่อกิโลต่อวันนะครับนะฮะ
ถ้าเกิดพูดถึงโปรตีนที่ผู้สูงอายุควรจะรับประทาน ควรจะเป็นแค่โปรตีนจากเนื้อปลาเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ก็ต้องดูโรคที่เดิมที่มีอยู่นะครับนะฮะถ้าเกิดเป็นคนที่มีโรคไตอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าทานอาหารโปรตีนก็ต้องเลือกนะครับนะเพราะถ้าเป็นโปรตีนจากพวกเนื้อสัตว์ใหญ่พวกเนี้ยก็จะทำให้ไตทำงานหนักนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ควรจะเป็นโปรตีนประเภทว่าที่ย่อยง่ายครับอย่างเช่นโปรตีนจากไข่ขาวนี่นะฮะหรือไม่ก็จากพวกปลานะครับก็จะย่อยง่ายหน่อยนะครับ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่มีส่วนช่วยทำให้บรรดาผู้สูงอายุห่างไกลจากโรคที่มากับหน้าฝนอีกไหมคะ
ครับนอกจากอาหารแล้วก็อีกอย่างสำคัญนะครับการออกกำลังกายนะครับนะฮะ
ค่ะ
การออกกำลังกายนะครับนะอันนี้ต้องอย่าลืมเลยเพราะว่า ก็การที่เราร่างกายได้เคลื่อนไหวครับนะฮะก็ทำให้มีการ เผาผลาญอาหารมากขึ้นนะครับนะก็สามารถทานอาหารได้มากขึ้นก็จะได้ไม่ขาดสารอาหาร
ค่ะ
การขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยก็จะมีส่วนกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะ
ทิ้งท้ายคำแนะนำกันหน่อยแล้วกันค่ะผู้สูงอายุควรที่จะดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะให้ปลอดภัยห่างไกลโรคคะ
ก็ผมให้สูตรง่ายๆนะครับนะฮะ ว่าอาอ้วนออกอุบายหาโอกาสฉีดยา ย่อมาจากว่าอาคืออาหารนะครับนะฮะก็ทานอาหารให้มันหลากหลายเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วครับระวังเรื่องฟันเคี้ยวให้ดี อ้วนคือระวังอย่าให้อ้วนนะครับอย่าไปกินอาหารที่แป้งหรือน้ำตาลมากนะครับจนกระทั่งอ้วนนะครับนะฮะ ออกกำลังกายที่เราว่ากันไง นะครับ อุก็ระวังอุบัติเหตุหกล้มนะครับนะฮะอย่าหกล้มนะครับนะฮะอุบัติเหตุ
ค่ะ
บายก็อบายมุขนะครับก็คือหลีกเลี่ยงเหล้าสุรานะครับบุหรี่นะครับนะฮะคือตรวจหาสุขภาพ ประจำปีนะครับนะฮะใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพมาหลายปีแล้วช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องไปดูบ้างนะครับนะตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะครับ
ค่ะ
โอกาสคืออากาศเมื่อกี้นะครับก็คือระวังหน้าฝนนะครับนะอากาศที่มันชื้นที่มันเย็นนะครับนะฮะก็จะทำให้เราเป็นไม่สบายได้ง่ายฉีดเราคงจำได้คือฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับยาครับระวังนะครับการใช้ยามากเกินไปครับนะจะก่อเกิดผลเสียได้นะครับนะฮะ
ค่ะ
ให้ระวังอย่าไปซื้อยากินเองนะครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้รับทราบข้อมูลจะดูแลผู้สูงอายุให้ปลอดภัยห่างไกลโรคได้อย่างไรแล้วพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับสมองและจิตใจอย่างครบวงจรสักครู่เดียวค่ะ
กรมสุขภาพจิตมุ่งหวังที่จะเห็นประชาชนคนไทย ทุกเพศ ทุกวัย มีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ หากรู้สึกว่าเครียด ท้อแท้ สิ้นหวัง ลองปรึกษาพูดคุยกับใครสักคน หรือติดต่อมาที่เราสายด่วนกรมสุขภาพจิต 1323 หรือที่ Line @1323 for Thai เพื่อขอรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เพราะสังคมไทยไปต่อได้ และเราจะไม่ทอดทิ้งกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสุขหยุดโรคนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดเรื่องของศูนย์นวัตกรรม และเรียนรู้สมองและจิตใจครบวงจร Brain Mind Mood ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้สภาพจิตใจของคนไทยดีขึ้น มาร่วมฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนไทยไปด้วยกัน มาพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญา แพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะเรียนสอบถามหน่อยจุดเริ่มต้นของการที่เราตั้งศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้สมองและจิตใจอย่างครบวงจร
ค่ะ
Brain Mind Mood นี่คือมีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
ต้องบอกว่าตอนนั้นนโยบายเลยค่ะ ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นปัจจุบันเป็นปลัดใช่ค่ะ
ปลัด <laughs> ค่ะ
ท่านก็คิดว่า เอ๊ะ เอายังไงดี brain mind แล้วก็ mood เนี่ยมันสัมพันธ์กัน brain คือสมอง mind คือจิตใจ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคนเราสมองไม่ดีจิตใจไม่ดี อารมณ์ก็เสียเรื่องของ mood อันสุดท้ายด้วย ท่านก็เลยเชื่อมโยงกันเพื่อให้จำได้ง่ายๆ
ใช่
brain mind mood นะคะ
ค่ะ
ทางศรีธัญญาเองก็เลยรับนโยบายตรงนั้นเข้ามาค่ะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะดูแลคนที่ยังไม่ป่วยด้วยนะ ที่นี่ก็เลยตั้งเป็นศูนย์นวัตกรรมขึ้นมานะคะ ก็มีคำว่า innovation ขึ้นมา
อ่า
ทำอย่างไรนะคะ เราเริ่มในเรื่องของการนอนก่อนนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะป้องกันนะคะ ถ้าเราหลับดีอารมณ์เราก็ดีด้วยสมองเราก็สดใสด้วยนะคะ
นั่นหมายถึงการนอนคือหัวใจสำคัญของทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ วัตถุประสงค์ต่อไปคือเราไม่หยุดแค่ว่าสร้างนวัตกรรมขึ้นมาที่นี่ค่ะ จะทำอย่างไรนะคะที่จะขยายไปให้ที่อื่นๆด้วย เพราะไม่ใช่ว่าคนนนทบุรีหรือว่าคนกรุงเทพจะนอนไม่หลับที่เดียว มีหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่มีโควิด
ค่ะ
ตอนนี้นะคะยังไม่ป่วยก็เครียด ป่วยไปแล้วก็มีลองโควิดด้วยนะคะเราไม่ต้องบินไปต่างประเทศ
อา ค่ะ
ไม่ต้องไปทำ sleep spa ต่างประเทศมี sleep spa นะคะ
ค่ะ
เรามาตั้ง sleep spa ที่นี่ขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ขยายไปที่อื่นๆนะคะ
กระบวนการการทำงาน
ค่ะ
ศูนย์นี้ช่วยให้คนนอนหลับให้จิตใจรู้สึกผ่อนคลายสดใสสมองปลอดโปร่งอย่างไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ไปเรียนรู้เรื่องของการนอน เวลาเรานอนมันจะมีหลับแบบ2แบบ หลับแบบตื้นๆกับหลับแบบลึกลองสังเกตเวลาเราหลับลึกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ตาจะกระตุก ลองแอบสังเกตคนข้างๆดูนะคะ มันจะกระตุกไปมา
ค่ะ
เราก็ใช้ตรงนี้ค่ะ เวลาที่ตากระตุกมันจะเป็นลักษณะของการเบรน มันจะ มีการเอาสิ่งที่แบบเป็น toxic ออก เหมือนเป็นการดีท็อกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ทีเนี้ยเรายังไม่ต้องบอกว่าให้เขาหลับสนิท แต่ก็ใช้นวัตกรรมตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะ เลียนแบบการที่มีการกรอกลูกตาอย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เขาเรียกว่า rapid eye movement คือหลับลึกจริงๆนะคะ แต่ยังมีสติดีอยู่นะคะ แล้วก็ทำโดยเครื่องมือของคนไทยเองนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้ตอนแรกคือเป็น hand box ก่อน มากดแล้วก็เลียนแบบการกรอกลูกตาเวลาที่เราหลับลึกๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการประยุกต์ใช้เป็นแบบเลเซอร์ แล้วก็จำลองห้องนอนให้นะคะ แล้ว step ถัดไปนะคะที่จะขยายผลได้มากๆเลยก็คือการทำเป็นแอปพลิเคชัน
ค่ะ
อยู่ทุกคนมีมือถือนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น next step ถัดไปค่ะ ทีนี้การทำพวกนี้ค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ของศรีธัญญาเองอาจจะไม่เพียงพอนัก เราก็มีการทำสกัดเป็นความรู้ค่ะ เป็นตำราออกมาผ่านการวิจัยนะคะ แล้วก็มีวิธีการโค้ชการสอนนะคะ บุคลากรสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าโอ้มีบริษัทเอกชนมาติดต่อเราเยอะมาก เพื่อจะทำเป็นเหมือนโอ้ เป็นการค้านะคะ
เป็นศูนย์ของเขาด้วยอีกแห่งหนึ่งค่ะ
ใช่แต่ทีนี้เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราจดลิขสิทธิ์เหล่านี้แล้ว เราก็อยากให้หน่วยงานของราชการนะคะ เพราะว่าในสิทธิ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเบิกได้ตามสิทธิ์ทั้ง3กองทุนเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสิทธิประกันสังคม รวมถึง 30 บาทด้วย
นัดเป็นคนไข้ละมาที่ศูนย์แห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอจะดูแลยังไงนัดบ้างจะช่วยเหลือยังไงนัดบ้างแล้วนัดต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องตกลงบริการกันก่อนนะคะว่าเราต้องอธิบายเนาะทั้งการนอนหลับยากกับหลับหลับตื่นตื่นมันเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ต้องมีการทดสอบด้วยพอตกลงบริการเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการตรวจคลื่นสมองนะคะซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ได้เจ็บนะคะไม่ได้ตรวจเลือดไม่ได้อะไรเลยนะคะเป็นการตรวจคลื่นสมองดูว่าเอ๊ะไอ้ที่แบบเราหลับยากกับหลับหลับตื่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดจากคลื่นสมองตรงไหนนะซึ่งจะได้แก้ไขได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ Sleep Spa ของเรานะคะซึ่ง
ค่ะ
Sleep Spa เองก็จะมีวิธีการนะคะตอนนี้ก็คือใช้เป็นแบบว่าเลเซอร์แล้วก็ต้องใส่แว่นตาโดยเฉพาะด้วยนะคะ
อา
แล้วก็ทำไปสักประมาณ3ครั้งนะคะ
ใช้เวลาครั้งละ
แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเพราะเราอยากให้แบบว่าพอมัน
ค่ะ
เริ่มปรับสมดุลนะคะ แล้วก็ร่างกายมันก็จะเหมือนกับว่าปรับนาฬิกาชีวิตใหม่
ค่ะ
ทำให้เราเองเนี่ยเหมือน reset ตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ต้องทำซ้ำๆกันนะคะ อย่างเช่นอาจจะเดือนนี้อาจจะนัดมาสัก3ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็ปกติแล้วคอร์สของเราก็จะประมาณสัก6ครั้งนะคะก็ประมาณ2เดือนเราก็จะกลับไปหลับได้
ค่ะ ค่ะ
หลับ smooth ขึ้น ตื่นมาฉี่แล้วก็กลับไปหลับต่อได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะง่ายขึ้นชีวิตน่าจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมคุณหมอนั่นหมายถึงว่าใช้เวลาแค่6ครั้ง
ค่ะ
คือหายแบบหายขาดดีขึ้น
เนี่ยเป็นมาหลายปีแล้ว แต่เราใช้เวลาประมาณแค่สัก2เดือนนะคะ คือเรากลับไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะ
ค่ะ
ไปปรับนาฬิกาชีวิตของเรานะคะ โดยใช้เราเรียนแบบธรรมชาติการกระตุกด้วยตานี่แหละค่ะ
อา
จริงๆแล้วศาสตร์ของการกระตุกด้วยตานี่เป็นศาสตร์ทางจิตเวชอย่างหนึ่ง แต่เดิมเราจะใช้กับคนไข้ที่มีภาวะที่เรียกว่า
ค่ะ
PTSD ค่ะ คือภาวะที่อย่างเช่นผู้หญิงโดนข่มขืน โดนกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ
อ๋อ
หรือว่าสูญเสียคนรักอย่างเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดบาดแผลทางจิตใจขึ้นมา เราก็จะใช้ EMDR เนี่ยค่ะ คือ Eye Rapid Movement ของตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาเองเนี่ยสามารถที่จะปรับสมดุลขึ้นมาได้นะคะ แต่นั้นเป็นแบบวิธีแบบฝั่งตะวันตก
อืม
ฝั่งตะวันออกแบบไทยทำเนี่ยคือใช้
ค่ะ
Sleep Box เนี่ยแหละค่ะ
คุณหมอคะถ้าเกิดอยากจะใช้บริการที่ศูนย์นวัตกรรมสามารถไปใช้บริการที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าแน่นอนค่ะ ที่โรงพยาบาลศรีธัญญายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สามารถติดต่อในเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะ ในวันแล้วก็เวลาราชการค่ะ หรือว่าเข้าใน Facebook นะคะ ในเรื่องของศูนย์นวัตกรรมศรีธัญญาค่ะ แล้วก็ในเดือนหน้านะคะ มีข่าวดีค่ะ ของคนอยุธยาค่ะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ เราจะมีการขยายสาขาไปอีก 10 แห่งด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ในโรงพยาบาลอำเภอนะคะ ถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลด้วยนะคะ ติดตามได้อีก 1 เดือนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับการฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามปัญหาของหนุ่มสาววัยทำงานกับออฟฟิศซินโดรมค่ะ คุณผู้ชมมีปัญหาหรือเปล่าที่ข้อมือปัญหาที่ว่านี้คืออะไรแล้วจะสามารถแก้ไขได้แบบไหน พักกันก่อนช่วงหน้าน้องโอพันพิไลปุกหุ่นมีคำตอบมาฝากค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสุขหยุดโรคค่ะ ตามที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะพามาติดตามปัญหาของหนุ่มสาววัยทำงานนะคะ ที่จะประสบกับออฟฟิศซินโดรมโรคนี้หลายคนเป็นนะคะ จะมีอาการปวดยกตัวอย่างเช่น อาจจะปวดข้อมือ ชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเดอกาแวงค่ะ ใครบ้างที่จะเสี่ยงต่ออาการแบบนี้ 1. อาจจะเป็นบรรดาพ่อครัวแม่ครัวที่จะต้องใช้ข้อมือในการทำกับข้าวนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะมีพวกพนักงานที่ทำหน้าที่เป็น graphic design ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ต้องใช้เมาส์อยู่เป็นประจำ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอ่อนที่จะต้องอุ้มลูกด้วย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นเดอกาแวงหรือไม่ จะมีวิธีการในการป้องกันรักษาได้แบบไหน น้องโอพันพิไลปุกหุดมีข้อมูลมาฝากค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะจะมาขอความรู้คุณหมอเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับข้อมือยอดฮิตกับเดอกาแวงค่ะ
ครับผม
ชื่อมันแปลกๆมากเลยคุณหมอ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะที่มาที่ไป
ก็คงจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเอาเป็นชื่อภาษาไทยนะครับก็จะเรียกว่าชื่อว่าปลอกเส้นเอ็นอักเสบบริเวณข้อมือ ครับผมก็คือมันเป็นโรคของถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นเคยกับโรคนิ้วล็อกอยู่แล้ว ก็จะเป็นโรคคือลักษณะเดียวกันนะครับก็คือว่าปกติตรงข้อมือของเราเนี่ยก็จะมีเส้นเอ็นที่วิ่งผ่านนะครับแต่ว่าโรคเดอคาแวงเนี่ยก็คือจะพูดถึงเส้นเอ็นที่วิ่งไปเลี้ยง บังคับนิ้วหัวแม่มือนะครับตรงบริเวณข้อมือเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวคล้ายๆเป็นพังผืดเหนือเนื้อเยื่อเป็นปลอกคือทำหน้าที่คือยึดให้เส้นเอ็นเนี่ยมันอยู่ในที่ของมันนะครับจะให้มันมั่นคงการที่เราจะจับจะขยับนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเรียกว่ามั่นคงคราวนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่า มันเกิดการอักเสบขึ้นเกิดการใช้งานที่มันซ้ำๆกันมากเกินไป ก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น เกิดการหนาตัวของไอ้ตัวปลอกตัวเนี้ยนะครับก็จะทำให้มันไป รัดตัวเส้นเอ็นที่มันวิ่งผ่านอยู่ด้านในก็ทำให้เกิดอาการขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดอาการเจ็บข้อมืออาการขัดเวลาใช้งานนะครับเพียงแต่ว่า คนบัญญัติคนแรกก็อาจจะเป็นแพทย์ ต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยชื่อก็เลยเรียกอย่างนี้เป็นต้นมานะครับแล้วว่าเดอกาแวง
โรคเดอกาแวงหรือโรคปลอกหุ้มเส้นเอ็นบริเวณข้อมือด้านหัวแม่มืออักเสบเป็นโรคที่พบได้บ่อยในกลุ่มพ่อครัวแม่ครัวที่ต้องใช้ข้อมือมากๆ พนักงานออฟฟิศ graphic designer ที่ต้องใช้เมาส์คุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนที่ต้องอุ้มลูก คุณหมอคะแล้วสาเหตุล่ะคะเกิดขึ้นได้ยังไงคะท่าไหนหรือว่าเราต้องทำอิริยาบถอะไรคะมันถึงเกิดโรคนี้ขึ้นมาค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับสาเหตุก็คือเป็นการใช้กิจกรรมของมือหรือโดยเฉพาะหัวแม่มือนะครับในท่าที่ซ้ำๆกันนะครับยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆที่จะพบกันเยอะๆเช่น คุณแม่มือใหม่นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงบุตรนะครับการที่จะอุ้มก็ต้องทำท่าประมาณ อย่างนี้นะครับประคอง กลางหัวแม่มือแล้วก็อาจจะประคองตัวลูกไว้นะครับนะหรือคนไข้ที่ ใช้อุปกรณ์ ซ้ำๆเช่นใช้กรรไกร นะครับก็จะมีลักษณะแบบว่าต้องง้างต้องบีบต้องง้างต้องบีบพอซ้ำๆกันก็จะใช้เส้นเอ็นตรงตำแหน่งนี้มากขึ้นมากขึ้นก็มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นก็คือการเสียดสีมากเสียดสีมากก็เกิดการอักเสบทีละน้อยนะครับร่างกายก็ปรับตัวโดยการมีการหนาตัวขึ้นของทั้งเส้นเอ็นและก็ทั้งปลอกเส้นเอ็นจนถึงจุดหนึ่ง ร่างกายก็ไม่ไหวก็จะเตือนว่าอาจจะเริ่มจากเจ็บน้อยๆก็เจ็บมากขึ้นเจ็บมากขึ้นเจ็บจนขยับไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะและเล่นเกมอะคะหมอ
อันนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งการพิมพ์แชทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การเล่นเกมต้องขยับนิ้วโป้งซ้ำๆอยู่ในท่าเดิมในมุมเดิมๆซ้ำๆเป็น10เป็นร้อยครั้งอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่กระตุ้นทำให้เป็นภาวะนี้ได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะอย่างจะเป็นเนี่ยค่ะหมอมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำซ้ำเป็นปีหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าแล้วแต่ความถี่ของเราคะ
ก็ คือขึ้นกับลักษณะการใช้งานนะ
ค่ะ
ถ้าใช้งานที่เรียกว่า รุนแรงและหนักอาจจะไม่ต้องถี่มาก
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเป็นได้แต่ถ้าเกิดใช้งานเบาๆอย่างเช่นแชท
ค่ะ ค่ะ
แต่มันต้องซ้ำๆกันเป็นร้อยนะครับหลายๆเดือนนะ
ค่ะ
ก็ อาจจะอาการจะค่อยๆเริ่มต้นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ส่วนอาการจะปวดบริเวณข้อมือจะปวดมากๆเวลาบิดข้อมือโดยอาการบ่งชี้ของเดอกาแวงจะประกอบไปด้วยสัญญาณดังต่อไปนี้ ปวดบวมแดงร้อนที่ข้อมือบริเวณโคนนิ้วโป้ง ปวดมากขึ้นเมื่อมีการใช้งานหรือขยับข้อมือขยับข้อมือหรือนิ้วโป้งได้ลำบาก ถ้าเป็นมากอาจปวดร้าวไปยังข้อศอกและมีอาการชาด้านหลังนิ้วหัวแม่มือ อย่างอาการเตือนคุณหมอบอกแล้วมันจะปวดค่ะมันปวดตรงไหนยังไงปวดขนาดไหนคะแล้วก็แบบว่าลักษณะเด่นของการปวดเราเป็นแน่ๆเลยโรคนี้
ครับ ก็คือถ้าเป็นเดอกาแวงเนี่ยปวดข้อมือบริเวณนี้เลยครับอาจจะพูดให้ง่ายคือปุ่มกระดูกบริเวณข้อมือทางด้านหัวแม่มือ
ค่ะ ก็คือตรงนี้อะ
ใช่ครับปุ่มนี้เลยจุดเนี้ยถ้าเกิดว่ามันจะเจ็บที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเจ็บแบบ
ค่ะ
เจ็บเฉพาะจุดเลย
ค่ะ
ถ้ากดไปตรงปุ่มกระดูกตรงนี้ จุดนี้เลยที่อันนี้คนไข้ก็จะบอกแบบชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นมานานๆสักระยะหนึ่งเราเทียบ2มือเราก็จะเห็นว่า ปุ่มกระดูกของสองข้างข้างที่เป็นนี่ก็จะมีความ
ค่ะ
โตกว่า
ค่ะ
หนากว่าดูนูนๆกว่า
ค่ะ
คือเกิดจากตัวปลอกที่มันหนาขึ้น
ค่ะแล้วทำยังไงจะหายคะหมอรักษายังไงดีคะ
คือการรักษาเนี่ยก็เราหลักการก็คือเริ่มต้นจากน้อยไปมาก
ค่ะ
นะครับหลักการเราก็จะมีเอาว่าพูดง่ายๆก็มีตั้งแต่แบบรักษาแบบ ไม่ผ่าตัด กับรักษาแบบผ่าตัด
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็จะเริ่มการรักษาด้วยการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อนเสมออยู่แล้วนะครับซึ่งอันดับแรกที่จะต้องทำก็คือว่าเราไปดูว่า
ค่ะ
สาเหตุที่ เราดูว่าเราใช้งานอะไรที่มันต้องซ้ำๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือทำอะไรแล้วมันเจ็บก็คือต้องไปจำกัดสาเหตุก่อนนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยสองถ้าเกิดช่วงนั้นมีการอักเสบเยอะก็อาจจะกินยาลดอักเสบช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เดอกาแวงค่ะในส่วนของการผ่าตัดได้ยินมาว่ามีการผ่าตัดในรูปแบบของการสะกิดด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับเนื่องจากอย่างที่บอกไปแล้วว่าด้วยตัวโรคของมันเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับโรคนิ้วล็อก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือโรคนิ้วล็อกเนี่ยเราสามารถผ่าตัดด้วยการเรียกว่าสะกิดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวดีเคแวงเนี่ยเราก็สามารถผ่าตัดด้วยการสะกิดได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าในรายละเอียดแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าซับซ้อนมากกว่าตัวนิ้วล็อกจริงๆแล้วก็ไม่ต่างกับการผ่าตัดแบบปกตินะครับก็คือจะต่างกันเพียงแค่ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ตัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเข็ม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็คงจะต้องตัดแบบค่อยๆตัด
ค่ะ
เลยจะเป็นคำที่มาของคำว่าสะกิดนะครับข้างในเนี่ยตัดเหมือนกันนะครับต่างกันเพียงแค่แผลที่จะเข้าไปตัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดแบบปกติก็จะเปิดแผลประมาณ1เซนที่บริเวณตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ตรงที่เป็นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการรักษาด้วยการสะกิดหรือผ่าตัดผ่านผิวหนังเนี่ย ก็แผลจะเป็นเพียงแค่แผลรูเข็ม1รู
ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะแสดงว่าก็จะเป็นแบบแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวไว
ใช่ครับ ใช่ครับแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวไวครับผม
คุณหมอคะแล้วมันมีท่าบริหารไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเดอกาแวงเนี่ยค่ะ
คือถ้าโดยความเห็นส่วนตัวนะครับเดอกาแวงเนี่ยเป็นโรคที่ต้อง พัก
ค่ะ
นะครับนะการที่เราไปบริหารท่าต่างๆเนี่ย อาจจะทำให้กระตุ้นให้ตัวโรคนี้เป็นมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางที่ดีที่สุดก็คือว่าใช้ให้มันน้อยนะครับนะถ้าบริหารในเดอกาแวงนี้โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้มีท่าที่แนะนำเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมสังเกตอาการของตนเองให้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ารู้ก่อนจะได้ป้องกันและรักษาได้ หมดเวลาของรายการสุขหยุดโรคในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกับสุขหยุดโรคได้ใหม่วันอาทิตย์หน้า 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ